ร้อยสินะ
ตอนนี้ก็ทางบ่อจันเพิ่นก็ออกไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย ออกไปโอ้ลมกับทางบ่เตียง
ใหม่เลย พร้อม
โดยอันนี้ก็สิเป็นทางสาวบุญบ้านนา สาวบุญบ้านนานี่สีนานาเด้อมื้อนี้ ข่อย
<laughs> ตอนนาคือใบคือของเจ้าจ้ะ
ข่อยอยากเปิดแล้วนะ บ่ให้เปิด นั่นน่ะเชื่องไว้ในนี้แล้วนะ
เออ
เพราะว่าข่อยอยากเบิ่ง เบิ่ง หยุดหยุดหยุด เราห้ามเบิ่งเลย ข่อยก็เลยบ่กล้า
ได้เนาะ
แน่พี่น้องเอ้ย
บ่ทุบมานะ
โอ้ นี่เส้นข้าวเปียก อันนี้กะปิพี่น้องเอ้ย
ไปต้มอยู่งานได้บ่นี่
ต้มอยู่งาน ป้าใหญ่ป้าเตอร์ เจ้าบ่ต้องตื่นเต้นว่าสิใส่ซองหลาย ยังมีงานน้องสาวหล้าอีกพี่น้องเอ้ย
อันนั้นจังว่าได้ซ้ำนี้ ข่อยก็บืนได้ซ้ำนี้
เอาไว้จ้างตู้หรือว่ารถแห่เนาะ เป็นปรากฏการณ์ใหม่บ้านเฮาว่าบ่เคยมีได้ บ่ ข่อยน่ะสิไปเบิ่งบ้านเพิ่นก่อน
เพิ่นเฮ็ดจังได๋ติ
ไปเบิ่งบ้านเพิ่นก่อนว่าการมีรถแห่นี่มันเป็นแนวใด ม่วนหรือว่าแบบลักษณะแนวใดหั้นนะ
เอามาเฮ็ดบ่
โอ้ อยากเฮ็ดได้พี่น้อง กับอีกอย่างกับคนสุดท้ายเนาะ
แม่น
ป้าใหญ่ก็เรียบร้อยแล้ว ป้าเตอร์ก็เรียบร้อยแล้ว
บ่ได้มีอันตู้มีหยัง
โดยทางแม่น้องเชอก็เรียบร้อย แล้วก็น้องชายเรียบร้อย ก็เหลือน้องสาวหล้า
โดย
ก็คือสิบ่มีแล้วในครัวเฮานี่ค่ะ บ่เอาใหม่พี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เท่าไหร่บัดนี้ ฮอดบ่ พออยู่บ่ เฮ้ย นี่ พออยู่บ่ ให้ชื่อพ่อเจ้านี่นะ พออยู่บ่ลูก ปึกบักใหญ่พี่น้อง <laughs> นี่ มีแต่ใบ 500 กีบ โดยเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ กำลังขมุกขมุมกันอยู่พี่น้องเอ้ย เปิดฮ้านออกมายังบ่ได้ประเดิมหยังเลย พากันเคาะค้อนกระโปงกระเป๋าแล้วบาดนี่ มันสิพอหรือบ่พอ อ่ะ สบายดีนะลูก สบายดีปะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มีเหตุเป็นหยังเพิ่นเอิ้น กะทันหันแหน่จักหน่อยเนาะ แบบคือทางอันพี่น้องฮู้เลยพี่น้องเอ้ย ทางบ่เตียงเพิ่นก็ยังบ่ได้พร้อมเดินทางมื้อนี้เนาะ คือเฮามีนัดกันว่าสิไปเดินทางมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็เจอเหตุอันบ่คาดคิดปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางรถบ่เตียงเพิ่นก็คืออันในคลิปเล่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุบ่คาดคิดกะทันหัน ก็เลยยังบ่ฮู้คำตอบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็ระหว่างรอว่าสิไปหรือบ่ได้ไป แม่เชอก็เปิดฮ้านถ่าหาเงินค่าซองพี่น้องเอ้ย น้องเชอนับแล้วนับอีก สี่ ห้า หก เจ็ด ว่า สี่ ห้า หก เจ็ด เชอนับได้แล้วบ่ อันเป็นปึกอยู่นี่นะ รวมเป็นเงินบาทบ่ได้ฮอด 100 บาทเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ โดยเนาะ เบิ่ง ข่อยสินับเบิ่งกัน หรือว่าข่อยใส่ปึกนี่บ่ปะ
ใส่
ปึกนี่นะ โอ้ยเพิ่นเฮ็ด
แต่ใบก็ได้หลายเด้อเนาะ เจ้าของเราโทรมาบอกข่อยอยู่มื้อเช้านี่ ใส่นาๆ เลยเด้อ เราว่า ข่อยจะเอาใบนี้บ่ข่อยว่า
นี่แหละ อันนี้ก็เบิ่ง
โดย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นมือกล้องให้แม่น้องเชอมื้อนี้
เจ็ด แป 9 10 11
ได้บ่ 50 บาทติ
13 14 15 16 17 18 19
อยู่ฮอด 20 จับติ
19,000 นี่เท่าไหร่ 10 ปลายบาทบ่ 17 บาทบ่ เท่าไหร่ อันอิหยัง 20 บาทนี่ 10,000 อันนี้ 19,000
ฮอด 20 จับติ
บ่ฮอด 20 บาทพี่น้องเอ้ย นี่เป็นปึก คิดเบิ่งแน่ ป้า น้องเชอพอ
ไว้ให้ค่าไฟอันนั้นน่ะ
อีกอยู่
ไว้ให้ค่าไฟเพิ่น
ไว้ให้ค่าไฟบ่
เก็บไฟฟ้า
นี่ใบ 500 บ้านเฮาเริ่มสิเลิกใช้แล้ว
ใกล้แล้ว พี่น้องเอ้ยนี่นะ ใกล้สิเบิดแล้ว
เริ่มสิเป็นใบเก่า
โดย
โดยที่แบบบ่ได้ใช้งานแล้วนะเนาะ เพราะว่าสินค้าในห้างนี่บ่มีแล้ว บ่มี
มีแต่อัน 2,000 ขึ้นไปในบัดนี้เนาะ อันละพันก็ยังบ่อยาก ค่อยอยากมี
แม่เชอก็เลยสิเก็บแยกไว้เนาะ เพราะว่าไว้จ่ายค่าไฟคือป้าเตอร์ว่าเนี่ย
โดย
เพราะว่าค่าไฟมันสิมีเศษ
แม่น
มันสิมีเศษเล็กน้อย
เศษ 500 600 ซี้นะ
ตอนนี้ก็ทางบ่าวจันทร์เพิ่นก็ออกไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย ออกไปโอ้ลมกับทาง
แก่โลงศพมาอีกแหละ แก่โลงศพไปแหละสิ
เอ้า ไผตาย
คนผู้ทางบ้าน
เอา มีงานตาย คนตายบ่
โดย
โอ้ ข้อยฮู้ว่ามีแต่งานบุญในมื้อนี้นะ
คนตายพร้อม
โดย อันนี้ก็สิเป็นทางสาวบุญบ้านนา สาวบุญบ้านนานี่สีนานาเด้อมื้อนี้ ข่อย
<laughs> ตอนนาคือใบครึ่งเจ้า
ข่อยอยากเปิดแล้วนะ บ่ให้เปิด นั่นน่ะเชื่องไว้ในนี้แล้วนะ
เออ
แล้วข่อยอยากเบิ่ง เบิ่ง หยุด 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 เราห้ามเบิ่งเลย ข่อยก็เลยบ่กล้า บ่กล้าเบิ่งอย่างเดียว แต่ข่อยก็บอก สิบอกทางอันน้องชายหรือว่าน้องสะใภ้ไว้เนาะว่าของสาวบุญนี่ห้ามถิ่มเด้อ อันนี้น่ะการ์ดมันน่ะ
<laughs>
เห็นว่าแกะซองออกมาแล้วโยนไปเลยเนาะ บ่มีบาทเดียว
ให้มันเอาใส่พุ่นติ
เราเชื่องไว้ เราเชื่องไว้ในมันสิ เราบ่กล้าเปิดของเรา เดี๋ยวเรา
สิชอบใส่เจ้าก็ได้ <laughs> เปิดก่อนเจ้าของเขาว่าดิ
เราบอกว่าอย่านะ อย่าเปิดของข่อยนะ ไปฮอดพุ่นนี่เขาเปิดเองแล้วว่า ย่านเขาตกใจแล้วว่านะ ก็เลยเอา เดี๋ยวสิเอาลายเดียว
<laughs> แนบใช่ไหมบ่
แนบใช่ไหม
โดย
อันนี้คือซองที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวบุญบ้านนาเพิ่นมาส่งแล้วเนาะ ก็คือ
โดย
ต่อมา บ่าวบุญสารวัตร บ่าวยุทธสารวัตร <laughs> อันนี้ก็ปิดมาข้างในพี่น้อง
แก้บ่ได้อีกติ
แก้บ่ได้อีก
ยากอีกเนาะ
โอ้ย
โอ้ย สอดดูสอดเห็นก็บ่เห็นเนาะ
อันเพิ่นใช้เงินบาทนี่สิได้ทั้งนั้นเนาะ ถ้าเพิ่นใช้เงินกีบใครอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้า
พอได้ทางนี้ติ
แม่เชื่อก็สิตีรถกลับมานะ
แม่น
ค่ารถเราอะ
พอได้จ้างค่ารถมาบ่
ช่องก็บ่ได้ ช่องก็บ่เห็นบาท <laughs> บ่อยากจักว่าหมู่ใช้เท่าใดหั้นนะเนาะ
สิได้ตามหมู่บ่
โดยสิได้ตามหมู่ว่า เอ้า หมู่ใช้ 1,000 กีบ เฮาก็ใช้ 1,000 กีบคือกันแหละนี่พี่น้องเอ้ย
เห็นว่าตัวเป็นป้าใหญ่
สองคนแล้วเนาะ ทางบ่าวบุญ หรือว่าอาวบุญพี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญบ้านนาเนาะ เพิ่นมาส่ง
โดย
แล้วก็ทางบ่าวเสียงเมื่อกี้นี่เราจอด เราบ่เห็นบ่าวจันทร์ เราก็เลยออกไปส่งเฮือนบ่าวเตียง น่าจะไป
อยู่นอก
โอ้ลมกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เลยคลาดเคลื่อนการเดินทางไปแน่จักหน่อย มันอาจจะเป็นมื้ออื่นบ่จังใดเนาะ
น่าสิเป็นมื้ออื่นเนาะ
ถ้าให้ทางบ่าวจันทร์เพิ่นไปคุยกับบ่าวเตียงให้เรียบร้อยแล้ว ได้ข้อตกลงใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เก็บกระเป๋าเก้อ
โดย
อันนี้เนาะ อาจสิฟาดเคราะห์ปีใหม่พี่น้องเอ้ย บาดของข่อยติบาดนี้ ว่างเปล่าได้บ่
รีบใส่โลดเด้อเจ้ากะ <laughs> ให้มันหนาๆเด้
อ โอ้ย นี่เด้ นี่เนี่ย ข่อยใส่ปึกนี่เด้อนี่ 19,000 กีบ
มันกะหนาเด้อติ
ใส่เข้าไป
น่าตกใจเนาะ
เพลงป้าเพลงลุง
ป้าแม่น้องเชอนี่ โอ้ บ่ได้หา
โอ้ยเนาะ ข่อยกำลังเคาะค้อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
เก็บกระเป๋าอยู่ติ
เก็บกระเป๋าเปิดฮ้านรอถ่าเพื่อได้ก่อนไป
ที่เทื่อขายพอได้ใช้ซองเนาะ
โดย พอได้เบียร์สักสองสามลังก็พอแล้วเนาะขายเบียร์นี่
โดย
ขายขนมเทื่อละ 1,000 2,000 สิบ่พอดอกพี่น้องเอ้ย
เบียร์กะจักยังคนยังบ่มาซื้อซ้ำจักปีช่วงปีใหม่
ช่วงปีใหม่ยังอยู่เลย ข่อยเตรียมเบียร์ไว้ กับอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย ทางแม่เชอที่จะเดินทางไปกะประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อเนาะ กะระหว่างนั้นกะสิฝากทางป้า
นั่งลงเนาะ
พี่น้องเอ้ย ไปกินนำแป้ก็มาบอกป้าลุงแน่ โอ้ย ผมมันนะ
เพิ่นโทรบอกพ่อตู้แล้ว ไปเช้าสิไปกรุงเทพฯแล้วตู้เพิ่นน่ะ
โทรบอกตู้บ่ โทรบอกตู้ไป ไปเอานินน่ะ
เอาไป เดินผ่านกล้องเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ได้ขายติ
สิฝากทางอ้ายต้านี่แหละ อัน
พอดีแล้ว เผื่อเจ้ามาข่อยก็เตรียมขายข้าวรอถ่าไว้ใช้หนี้เจ้าแล้วนี่ คำมาเฝ้านี่กะ
ฝากทางอ้ายต้าเพิ่น ป้าเตอร์นี่แหละไว้ ถ้าว่าเพิ่นว่างเพิ่นก็มาเปิดให้ ปัดขี้ฝุ่นให้แน่
เพราะว่าได้เนาะขี้ฝุ่นนี่
แล้วก็ฝากป้าเตอร์กุญแจเฮือนกุญแจซานเนาะ ให้เพิ่นมาเปิดไฟตอนเช้า ตอนแลงเนาะ โดย แล้วก็มาปิดไฟให้ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
โดย
สิไคแน่ ไคกว่ามืดเด้เนาะ คันว่า
แม่น
ปาไว้ซั่นกะ นับไปนับไปก็บ่พอ
ยังบ่พออยู่ นับจนเมื่อยยังบ่พอติ
แหละ บ่พอ
นับไปนับมาคือเก่าได้เนาะ มันยังบ่ได้ขายอยู่ นับแต่อันเก่าอะ
เช้ามื้อนี้ข่อยหาก็ได้ขายอันนี้
โดย
หาก็ได้ขายข้าว
พุ้น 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 ไปทางกระดาษ
นั่งลง มาสิแก้
นั่งลง นั่งลง พุ้น สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุงก่อน
นั่งลง สบายดีป้าลุง
ไปบ่ ไปไทยอมรินทร์น่ะ
มื้อนี้เพิ่นตกอุบาทนี่น่ะ จมูกเพิ่นน่ะกับตาน่ะ ไอ้ตาแหละ
เป็นหยังน่ะ ป๊าด หน้าไหว้ไปเลย
ตกไม้เฮ้ย ตกหัวเฮ้ย
อันนี้เอาไว้ก่อนพี่น้อง เสื่องไว้ก่อน
ไอ้ตาใช้ซองเจ้าน่ะลูก
ใช้ซองลูก เออ ใช้ซองไอ้ตาเด้ ยังเหลือซองสองป้าเนาะ ป้าใหญ่กับป้าเต้
ยังบ่ได้มาจ้ะ จักหน่อยก่อนจ้ะ
ยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเจ้ามาส่งเด้อ
โดย เจ้าก็มาถามเบิ่งก่อน
ส่งค่าซอง ค่าซองอ้ายโทนนะย่าดอก
คะแนนส่งค่ารถน้องเชอติ
เออ ใส่ใบ 1,000 กีบนี่ก็พอ ไอ้โทน
เพิ่นชวนน้องนะเมื่อกี้นี่นะ ไป อันเพิ่นชวนอ้ายเด้ ไปบ่ตะ ไปกรุงเทพฯนำกันไปบ่เพิ่นน่ะ
เอ้า มันออกแล้วบ่น่ะ ลูกก็เอาตัวนี้ก็ได้ เอานี่มาเสียบให้ตา นี่
แม่นยังนะ เกายังนะ
เอ้า โอ้ย ยกขี้มูก
<laughs>
เอ้า
เช็ดได้ดอก
ขอบใจได้ไหม ใช้เงินน่ะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ว่าสิขายใส่ซองกะ
ขายลูกตัวเองได้ติ
กินเบิดก่อน เอาไปทิ้งขยะ เอาไปทิ้งขยะนะ เอาบุญถูกไป ไป อ้าว เป็นอะไรก่อน
ขอบใจก่อน
เรียกกันเถอะ
ขอบ ໃຈເດີ້ຊິດອກ.
ເອີ ອ້າຍຕ້າຢາກນອນ ໃຫ້ໄປນອນຕັກດິນໝົດເລີຍ. <laughs> ໃຫ້ກົວເກືອມາ.
ຄືເອີ້ນໝານ້ອຍແທ້ນີ້.
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງ ອ້າຍຕ້າຢາກນອນບໍ່ລູກ?
ຢາກນອນ ເພິ່ນໃຫ້ນອນຕັກດິນເພິ່ນນ່ະ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງວິນຊິໃຫ້ນອນຕັກເພິ່ນ.
ເພິ່ນໃຫ້ນອນຕັກມາ.
ເອີ ໃຫ້ປ້າເຕີນອນ ໃຫ້ປ້າເຕີນອນ. <laughs> ນອນເກືອກຂີ້ຝຸ່ນນັ້ນແຫຼະ ບອກປ້າເດີ້. ຫັ້ນ ລົດອາບຸນໄປທາງໃດເອະ ລົດບໍ່ແຂກເລີຍ.
ສະບາຍດີເດີ້.
ເນີຍ ມານອນຕັກມື້ນີ້ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຢາກບອກໃຫ້ອ້າຍມານອນຕັກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເຊີ ຖາມປ້າດູ ໃຊ້ຊອງປ້ານັ້ນ.
ອ້າວ ຖາມໄປຊອງເລີຍ.
ຖາມຊອງອັນຄ່າລົດໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຊອງວັດເຊີນໄດ້. ເອີ ຈະເບິ່ງກາຕູນແຄ່ງາມໆ ເວົ້າຈັບເຈືອ. ຢ່າເບິ່ງກາຕູນເດ້ແມ່ລາດ ວ່າຊິ. ໃສ່ປ້າງາມຫັ້ນເດ້.
ໃສ່ປ້າງາມຫັ້ນ ປ້າງາມທັນໄດ້ມາຊະ ກຳລັງຂຶ້ນມາຊິດອກ.
ຫັ້ນ ປ້າງາມຂຶ້ນມາສົ່ງຊອງບໍ່?
ໂດຍ ບອກໃຫ້ລາວເອົາຊອງ
ອ້າວ
ເດີ້.
ເຮັດກໍດູກັນສູ້ແລ້ວລະ ເອົາແມ່.
ໂອ້ ເຕັມລົດມາ.
ໂອ້ຍ ຜູ້ຊິໄດ້ຊອງໜາຢູ່ດອກຂ້ອຍ. <laughs> ບໍ່ດິນ ເພີ່ມທີມໄປລູກ ຂີ້ມູກນະ ອັນນັ້ນນະ ນ້ຳລາຍແອະໆນະ ເພີ່ມສຽງນະ. ຖາມປ້າກໍຫານໃຜມານະ ໂຈນ ໂຈນມາ ໂຈນ
ເຈີ
ເຕີ ໂດຍ
ສະບາຍດີ.
ຟັງຢູ່ວ່າຕິ ບໍ່ເຫັນ.
ສະບາຍດີ.
ແຕ່ມາສົ່ງຊອງວ່າດີນີ້.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໃຊ້ຊອງແດ່ຊອງ ປ້າງາມ. ປ້າງາມສົມຊື່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາສົ່ງຊອງຊື່ກັນ ມາສົ່ງຊອງເຮັດພິລຶກພິດ້ຳ.
ປ້າໄດ້ນະ.
ໂດຍ ຍັງແຫຼະ ກຳລັງວ່າຊິເດີນທາງເນາະດິນ.
ຄ່າລົດຊິດອກ.
ເດີນທາງໄປຂາຍເຂົ້າໄດ້.
ຖ້າຄ່າລົດເຈົ້າລາວວ່າ.
ເອີຍ ເນາະ ຖ້າຄ່າລົດແລ້ວ ຂ້ອຍຖາມວ່າ
ໄວ້ໄດ້ນີ້ເບິດເລີຍ.
ຈົກອອກມາໂລດນະ ຂາຍຜູ້ແຂນພ້ອມບໍ່?
ຄ່າຜູກແຂນ ຄ່າລົດກະລວມນີ້ເລີຍ.
ຂຽນຊື່ໃຊ່ໄດ້ ມື້ນີ້ເພິ່ນມີຊື່ມີຫຍັງບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ທັນ
ເພິ່ນໃສ່ໜ້ອຍ ເພິ່ນບໍ່ກ້າໃສ່ເດ້ ເພິ່ນກ້າຂຽນໄດ້. ໂອ້ຍ ຄັນວ່າຄົນໃສ່ຫຼາຍນະ ເພິ່ນຢາກອວດໄດ້. ສາວບຸນກໍພໍແລ້ວໄດ້ ສາວບຸນກໍພວກນີ້ ซ่ອນໄວ້ ບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍແກະ ບໍ່ໃຫ້ຂ້ອຍແກະຢູ່.
ແພງເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຂອງບ່າວບຸນສາລະວັນ.
ບ່າວບຸນສາລະວັນມາສົ່ງແລ້ວກັບສາວບຸນບ້ານນາ ບ່າວຊຽງ.
ເຂຽນໃສ່
ເຂຽນໃສ່
ຂຽນໄດ້ແລ້ວ.
ຂຽນນ້ອຍ.
ເອົາໄວ້ລູກ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ເນີ້ຍ ເພິ່ນໃສ່ຊອງນະຫາ ເຈົ້າເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ເຈຍ.
ເຮຍໄດ້ ເອົາບໍ່ນີ້
ສອງແສງນະຫາ ນັ້ນມາແນ່ເຕີ ຫາມິກມາໃຫ້ປ້າ.
ຫາປາກກາບໍ່? ເອົາປາກກາມາໃຫ້ປ້າຂຽນຊື່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຊື່ກ່ອນ
ແບບວ່າໃຫ້ລາວລົງສະຫຼັກໄວ້ກ່ອນ.
ຈັ່ງໃດເພິ່ນ
ຈັກໜ້ອຍອັນ ເຈົ້າໃສ່ຊອງງານແຕ່ງເອື້ອຍຄຣີມໂລດ ເຂົາໃສ່ໃຫ້ໜ້ອຍເດ້. ເຈົ້າໃສ່ຫຼາຍໂລດ ຄັນໃຜມີລູກສາວນະເນາະ.
ໄດ້ແລ້ວ ຂ້ອຍມີລູກ
ຄັນຄືປ້າເຕີນະ.
ລູກຊາຍເພິ່ນກໍເຮັດ ຢ້ານວ່າເຮັດບັດເຊີນຄືກັນແລ້ວເນາະ.
ຫາມີດ
ແລ້ວ
ຫາມີດ ຫາມີດກ່ອນ.
แต่ว่าลูกชายกะหมู่ซ่อยวะ ซ่อยเพิ่นหลาย เพิ่นกะซ่อยคือเก่าแหละ
หามิกให้กันเด้
อ บ่ซ่อยหมู่หลายดอก ฉันย่านว่าหมู่มาซ่อย มันบ่มีเงินซ่อยหมู่
ไปแม่
บ่แฮงแน่เนาะ
บ่แฮงแล้วบัดซ่อยพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซ่อยหมู่กะคือว่าแหละ
ยังบ่แม่นของไผเด้อโตนี้
เด้ ชื่อของเจ้าของเพิ่นแหละ
เจ้าของเพิ่น พอแต่ยังบ่มีเนาะ
เลายังขายเครื่องถ่าอยู่ดอกว่า เลาขายเครื่องอัน
ได้อยู่บ่ติ
ถ่ามาใส่ซองเนาะ เปิดฮ้านถ่า ไปรัดแหละ
เอาไว้
ใส
อ้าว ปากกานี่ เออ นับก่อนพี่น้อง
เขียนมาแล้วเนาะ
เขียนแล้ว
เขียนมาแล้ว แบบว่าบ่าวจันเขียนให้เบิดทุกคนแล้ว เขียนชื่อให้เบิดละ
เอ้า จักแล้วเฮ้ย
ข่อยกะเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ข้างในแล้วป้าเอ้ย
ทุบไปมันง่าย
เนาะ พวกนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ทุบมานะ
โอ้ นี่เส้นข้าวเปียก อันนี้กะปิพี่น้องเอ้ย
ไปต้มอยู่งานได้บ่นี่
ต้มอยู่งาน
ต้มอยู่งานได้ขนาดนี้เลยเนาะ 10 ถุงบ่
ฮะ
10 ถุง
ทั้งเส้นน้อย
10 ถุง เส้นน้อย เส้นใหญ่พร้อม เส้นน้อยพร้อม แล้วกะกะปิอีก ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย ข่อยน่ะบ่ต้องใส่ซองนะ ข่อยน่ะแค่ของฝากนี่กะพอแฮงนะ
ส่ำสิเอา
บ่ต้องไปเอาเงินได้เนาะ
ทั้งหนักทั้งหยังอีกวะ
กะปิอยู่พุ้นบ่มีเนาะ
บ่มีแต่แบบนี้นะพี่น้อง เป็นกะปิเวียดบ่
กะปิมันเป็นแขนนะบ่
โดย
ตัวนี้
เอ้า
เอาเขียนใส่
ไอ้ไผลายมืองามน่ะเขียนโลด
เขียนบ่งามข่อย
เฮ็ดบ่ยำบ่แยมให้เพิ่นอ่านบ่ออก
บ่จักปานใดติ
จักบอกว่าบ่มีชื่อโลด เอ้า ป้าเตอร์คือมีบัดน่
ะ อันนี้ออกอยู่ตัวนี้
แล้วอีกแล้ว
ป้าได้เขียน
แล้ว
ป้าเตอร์ แล้วกะป้างาม หรือว่าป้าใหญ่พี่น้องเอ้ย หลานๆเอิ้นเพิ่นป้างาม เพิ่นงามเด้ เพิ่นงามเด้
เอาให้กำลังใจ
ค่ะ ลาวใส่ซอง เออ ลาวใส่ซองหลาย
ลาวใส่ซอง
หลานลาวให้
ใส่ซองหลายบ่ต้อง ข่อยเว้าอยู่ เอาค่ารถข่อยมาพอ
อันนี้แม่นบ่ เบิ่งก่อน
อันนี้มันมีซองนึงเนาะ
นี่ของเจ้าอยู่พี้
เออ ยังบ่ได้ใส่ข่อย
เอ้า เพิ่นเปิดกินนี่
ขายของอยู่
ขายของรอถ่าใส่
นี่แหละ รอถ่าทางบ่าวจันมา พี่น้องเอ้ย ว่าคุยกับบ่าวเตียงแล้วเป็นแนวใด ระหว่างนี้กะหาเงินเปิดฮ้านขายของถ่าพี่น้องเอ้ย ออก อ้าว ข่อยเขียนนี่ออกอยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
เออ ข่อยว่าให้ป้าเขียน
เจ้ากะเอาห้องเลยกว่า
เนาะ
ตัวน้อยแท้
ฮะ น้อยได้บ่ ตอนนี้แล้ว
ครีม นี่ อันนี้กะพี่น้องเอ้ย เตรียมไว้เรียบร้อยเนาะ เป็นเส้น
จักเขียนชื่อไปแล้ว
เส้นข้าวเปียกเนาะ บ้านเฮาเอิ้นเส้นข้าวเปียก เส้น
ใส่ของป้าเตอร์นะ
ถ้าว่าเป็นทางฝั่งไทยเพิ่นน่าสิเอิ้นเส้นก๋วยจั๊บญวนพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันกะสิต่างกันน้อยนึงเนาะ ว่าเส้นก๋วยจั๊บญวนมันสิใสๆ
เอ้า กะติด
10 ห่อ อันนี้นั่นห่อนึงนี่ 16,000 กีบพี่น้องเอ้ย 16,000 กีบกะสิอยู่เท่าใดเนาะ 20 ปลายบาทเนาะ
16,000 บ่
โดย 20 ปลายบาทพี่น้องเอ้ย 20 กว่าบาท 16,000 กีบ มันมีเส้นใหญ่พร้อมเด้ อันนี้กะกะปิ เอ้า เป็นกะปิ
กะปิปุกกะปิ
กะปิเพิ่นสั่งห้า แม่เสื้อก็ซื้อสามเนาะ แล้วก็ปุกยาวปุกหนึ่งก็เป็นห้าแล้วนั่นก็โดย
เป็นหา
เด้อเด้อคอยกันเด้อ
จำสิกินนี่เป็นปีบ่ได้พี่น้อง เป็นปีเป็นซองบ่ได้นี่
เด้อ มีชื่อเลยเด้อ เบิ่งเด้อป้าเด้อ
ปาเตอร์ว่าเนาะ
ป้าเตอร์เด้อเด้อ จักหน่อยจักหลายก็ขายเบิ่งกับนี่เด้อ
แล้วก็ซ่อมกัน
โชว์มันกัน
ซ่อมกัน โอ้ สีหมอกๆ เทาๆ เด้อ ปาเตอร์ก็พอแล้วเด้อ
สองชอบบ่ได้ค่ะ
โอ้ คือเบาให้สองชอบกะ
โอ้ สองชอบ ตอนย่อไปนั่นนักนะ
สองชอบนี่ 70 โลบ่ได้
70 โลอยู่ บัดย่อไปนะ
70 โลบ่ได้
บัดเอามาเป็น 35 โล ที่เดียวคือเบาแท้ข่อยว่า
มาโดด
สองชอบกะแบ่งนมไม้ตาน้ำ บ่แม่น
โอ้ แล้วก็พอลาวแล้วก็ลิ้นล้มลิ้นตาย
พอได้มีชื่อนำหมู่แน่ข่อยก็ได้แบ่งชื่อนมนำ
โดย บ่ เจ้าบ่ต้องตื่นเต้นปาเตอร์
โดย
ป้าใหญ่ปาเตอร์ เจ้าบ่ต้องตื่นเต้นว่าสิใส่ซองหลาย ยังมีงานน้องสาวหล้าอีกพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ จังว่าได้ซ้ำนี้ ข่อยก็บืนได้ซ้ำนี้
เอาไว้จ้างตู้หรือว่ารถแห่เนาะ เป็นปรากฏการณ์ใหม่บ้านเฮาว่าบ่เคยมีเด้ บ่ ข่อยน่ะสิไปเบิ่งบ้านเพิ่นก่อน
เพิ่นสิเฮ็ดจังได๋ติ
บัดมา
ไปเบิ่งบ้านเพิ่นก่อนว่าการมีรถแห่นี่มันเป็นจั่งใด ม่วนหรือว่าแบบลักษณะใดๆ หั้นนะ
เอามาเฮ็ดบ่
โอ้ อยากเฮ็ดเด้พี่น้อง กับอีกอย่างกับคนสุดท้ายเนาะ
แม่น
ป้าใหญ่ก็เรียบร้อยแล้ว ป้าเตอร์ก็เรียบร้อยแล้ว
บ่ได้มีอันตู้มีหยัง
โดยทางแม่น้องเชอก็เรียบร้อย แล้วก็น้องชายเรียบร้อย ก็เหลือน้องสาวหล้า
โดย
ก็คือสิบ่มีแล้วในครัวเฮานี่ค่ะ บ่เอาใหม่
เพราะว่าแล้ว
โดยก็เลยน้องสาวหล้านี่ก็ไปเบิ่งทางน้องชายก่อน
โดย
ว่ารถแห่นี่ โอ้ เนาะ เพื่อม่วนซื่น
ม่วนจังเนาะ
ข่อยเอา
อยากมาเลยจักบ่
ข่อยก็
จะให้น้องสาวหล้าได้บ่
โอ้ แต่ก็ว่าพื้นรถแห่นี่ก็ช่วงสิแพงเด้เนาะ
โอ้ ขนาด
แพงเด้พี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาก็มีตู้เนาะ
จ้างตู้เพิ่นมาเปิดให้เฮานี่ก็จักล้านก็บ่ สี่บ่
แต่นี่ก็เป็นอันนั้นได้ เดี๋ยวนี้น่ะแพงเลยเนาะ ถ้าตู้แบบมี
ตู้ใหญ่แบบตู้ใหญ่ระดับบ้านเฮานะ เท่าไหร่ก็
เป็นล้านพุ่นจ้ะ
คือว่าอะไรนะที่แม่ตุ้ยจ้างมาชุดก่อน
งานบุญก็ต่างหาก งานดองต่างหาก
เอาบ่ได้เกี่ยวบ่
แม่น งานบุญนะมันสิ
ถูกกว่าบ่
ถูกกว่าเนาะ เพราะว่างานดองมันต้องอันมีกลางคืนแน่ ตอนเว็นแน่
ที่ฮอดตอนประมาณบ่ายเนี่ยเนาะ
แม่น
แม่เชื่อก็คิดพี่น้องเอ้ย ตอนแรกนี่เห็นแม่ตุ้ยเพิ่นจ้างมางานบุญแม่ตุ้ย แม่ตู้เนาะ
โดย
ก็เลยคิดว่าราคาเพิ่นนี่สิถูกกว่างานดอง
แม่น แม่น งานบุญน่ะมันแบบเฮาเปิดเทื่อเดียวกลางคืนหั้นนะ อันนี้มันมีตอนคืนแน่กับตอนเว็นตอนเช้า
ข่อยก็บอกสะบุญ บอกกันพ่อน้องนิวอยู่ว่า รอบนี้บ่ได้ย้อนรถแห่นำ กับถามมาย้อนน้องสาวหล้า ข่อยสิเตรียมตู้
ใกล้คือกันเนาะ
ข่อยถามว่า
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ข่อยถามว่าสะบุญ เจ้ามีตู้บ่ อันพอได้ย้อนแอวมื้อน้องนางนี่ว่ะ มีอยู่ตู้อันแถมโทรศัพท์นั่นล่ะว่า ซื้อโทรศัพท์นั่นล่ะว่า โอ้ย ว่าฟังผู้เดียวซะแล้วว่ะ เลยพี่น้องเอ้ย นี่กับป้าครีม ป้าเตอร์ เลย เอ้า ยังบ่ได้ปิดบ่ บ่ เปิดได้
เปิด ข่อยปิดเรียบร้อยแล้ว ข่อยยังบ่เห็น
โธ่
ปิดแล้วข่อยน่ะ
โธ่ นี่บ่มี โธ่
จะอยู่ไส
บ่มีหยังเลย
ปิดแล้วพี่น้องเอ้ย ย่านเพิ่น
ย่านเพิ่นส่องติ
ได้เนาะ หาแนวมาใส่กว่านี่ เอาปิดไว้ เอาปาก พุ่นน่ะ น้ำ
เหี่ยได้ติ
เหี่ยได้
เหี่ยแล้วเนาะ
ลายเดียวแรบแล้ว
เหี่ยแล้วว่าข่อยอัน
เหี่ยแล้ว แล้วจักไผได้สิรับผิดชอบ
ว่าข่อยเอา
ว่าแต่มีชื่อป้าใหญ่อยู่ในนี่เนาะ บัดเข้าไปหาในว่าบ่มี
มีซองเปล่าติ
มีซองเปล่า
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ทางอันบ่าวจันเพิ่นก็บอกพี่บอกน้องทีมงานที่เพิ่นมาแจกซองพี่น้องเอ้ยว่า
โดย
หลังจากมากลับมาแต่ฝั่งไทยแหละ จั่งสิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพี่น้องที่มาแจกซอง ว่าเพิ่นบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วบัดนี้เราทางบ่าวบุญสารวัตรเพิ่นเว้าว่าที่นี่บ่าวจันบอกว่าถ้ามากินมื้อเดียวกันกับงานน้องนาง เราก็เลยว่าเอ้า งานน้องนางก็แสดงว่าต้องได้เสียอีก บ่าวบุญว่า เสียอีก บัดกินบัดเดียวเราว่า ก็เลยว่าเอ้า มุกห่อให้เราแน่ ทั้งมุกทั้งห่อเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้มาหลายซองแล้วเนาะ ของข่อย
แต่ทางอันญาติผู้ใหญ่เฮากับเพิ่นก็ยากซ่าเนาะ ก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้อันนั้น
ก็บ่ได้เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
มีแต่ทางอันนี้เฮาผูกแขนกันนั่นแหละ เพราะว่าทางบ้านเฮาก็ผูกแล้วเนาะ
สิเว้าง่ายๆ ก็คือญาติฝั่งเฮานี่จัดการเรียบร้อยตั้งแต่ปีก่อน พี่น้องเอ้ย
กะทางผูกทางเพิ่นเนาะ
ทางอันเจ้าสาวเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะ ชุดก่อนน่ะ ชุดปีก่อนพี่น้องเอ้ย
เฮาเฮ็ดเอง
ทางเฮาเฮ็ดเองก็คือเป็นฝั่งเฮา
เฮาก็ยัง มีอันทางแม่น้องเชอเพิ่นไปกับพ่อน้องเชอเลยเนาะ ก็เป็นตัวแทน
บัดนี้พ่อเพิ่นจัดงานทางเพิ่น ญาติเฮาบ่ไปก็ดี ก็ธรรมดานะ บ่ได้ถึงกับว่าเสียหายปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจัดคนละฝั่งเนี่ยมันไกลกันเนาะ
แม่น
โดยแต่ทางแม่น้องเชอก็ไปกับพ่อน้องเชอพ้อกันอยู่พุ่นแหละ เอ้า อยากซื้ออีกแล้ว อุ้ย เคยขายได้เงินใช้ช่องแล้ว วันนี้อยากซื้อขนม
เนาะ
ไป ไปเอาไป
จะได้เงิน
ไปเอาไว้กินน้ำเลยเด้อ ขี้มูกรอยังซื้อขนม อ้าวนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละแกะเตรียมถ่าพ่อบ่าวจันเพิ่น จักสิได้ไปมื้อใดแหละ
แม่นมื้ออื่นพุ่นแหละค่ะว่าเนาะ
โดยคลาดเคลื่อนไปหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ถ้าฟังเรื่องราวของบ่าวเตียงเพิ่น
เล็กน้อยเนาะ
มีการเปลี่ยนแปลง การเดินทางไปไทยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยเก็บกระเป๋ากระเป๋าไว้แล้ว ย่านว่า
โดยเตรียมไว้หั่นแหละ
ย่านว่ามื้ออื่นมาทางบ่าวเตียงเพิ่นถ่านะ
ย่านว่าเฮา โดย แม่นรถเฮาเนาะ
โดย
มาแล้วเฮาเก็บขึ้น
ขอบใจนะลูก ขอบใจ
เป็นหวัดได้เลย
เป็นหวัดได้ขี้มูกนะ ใช่แพ้ไป แต่วันนี้เพิ่นก็เลยมีอันนี้แหละ เหตุการณ์แบบนี้แหละพี่น้อง เฮาก็เคลียร์นำเพิ่นเรียบร้อยก่อน หรือว่าเพิ่นสิเอาจังใดก็จังมาคุยมาเว้ากันใหม่เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่สิขอตัวลาพี่ลาน้องนะพี่น้อง หาเก็บซองไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ทำงานต่อ หาเงินใส่ซอง
บ่ได้มาเบิดบ่
ทางบ่าวเสียง แล้วก็บ่าวบุญ ลุงบุญบ้านป่านั่น ลาวน่าสิไปส่งทางบ่าวจันทร์เพิ่น
โดย
โดย ทางลุงเฮิมหรือว่าประธานป้องนี่ น่าสิไปคือกัน น่าสิส่งทางบ่าวจันคือกัน บ่ทันป้องยังบ่ให้ลาวซ้ำ บ่จักเห็นชื่อนำรถพ่อน้องเชออยู่ บ่เห็นลาว
บ่แฮงเนาะ
บ่เห็นลาวพี่น้องเอ้ย บ่พ้อลาว
ยังบ่ให้ลาวอยู่
บ่เห็นเด้ แบบเอาย้อนหลังได้เฮาก็ติ บ่ได้ปาดเด้ จ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามาลุ้นมาชมนำกันเด้อเนาะ ว่าการเดินทางเฮาสิเป็นแบบใดบาดนี้ มันก็เปลี่ยนแปลงไปแน่จักหน่อยเนาะ สิเป็นมื้อนี้เป็นมื้ออื่น ทางบ่เตียงเพิ่นสิเคลียร์ได้หรือบ่ ก็ถ้ามาลุ้นมาชมนำกัน เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่เชอก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นพี่น้องกันเองเนี่ยที่มาแจกซองก็เป็นญาติพี่น้องเนาะ ทางสาวบุญก็ย่าน้อยเนาะ
เป็นย่า
เป็นย่า เป็นย่าทางอัน
เพราะว่าทางบ่าวทองมีเพิ่นก็เป็นน้องของพ่อเนาะ
โดย เพราะว่าทางบ่าวทองมีนี่เป็นน้องชายของพ่อตู้ พ่อตู้ก็คือพ่อของสลัดหรือป้าๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดย ก็เป็นญาติเครือญาติกันเองเด้อ อันทีมงานนี่นะเนาะ แต่สิบ่ได้แม่นคนอื่นคนไกลเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นนี่แหละ เป็นญาติพี่น้องไล่มาก็ติดๆกันเนาะ โดยก็เป็นหมู่เป็นคู่กันพร้อม เป็นญาติพี่น้องกันพร้อมก็
เป็นทั้งสองฝ่าย
โดยเป็นทั้งสองฝ่าย ถ้าว่าบ่แม่นฝ่ายเมียกับฝ่ายผัวพี่น้องเอ้ย ก็เลยเป็นติดๆกันเลย โดยก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพบไปพ้อกันอยู่พุ้น ว่าสิเป็นจั่งใด ถ้าไปเบิ่งกัน ถ้าไปเบิ่งรถแห่กันอยู่พุ้นเนาะ ยังมีความหวังว่าสิได้ไปอยู่เลย โดย ถ้าว่าทางบ่เตียงเพิ่นบ่แล้วเวียก หรือว่าแนวใดก็เฮาก็อาจสิมีการวางแผนไปเหมารถหรือว่าเช่ารถไปแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นให้เพิ่นไปส่ง ย้านว่าบ่ทันงานน้องเด้อพี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ทางเฮาก็มี
29
โดย
31
ทางเฮาก็มีเวลาแค่มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นที่การเดินทางไปพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าว่ามีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็ทางทีมงานหรือว่าทางพวกเฮานี่ก็สิมาแจ้งพี่แจ้งน้องให้ฟังอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ถ้าลุ้นถ้าชมกันเด้อ ฝากเป็นกำลังใจต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สบายดี เบิดสุผู้สุคน โดย
พี่น้องเอ้ย
เก็บกันเด้อค่อย
ไป หน่อยเฮียได้เนาะ